วันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ทีมผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินมาตรฐานแรงงานไทย โดยใช้รูปแบบ Remote Audit แก่บริษัทจี้ฮั่วจำกัดจังหวัดชลบุรี ประเภทกิจการ ผลิตเครื่องปรุงรสอาหาร วัตถุประสงค์ในการขอการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยของบริษัท เพื่อขอใช้ตราสัญลักษณ์ T-Mark ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน